ขอตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะครับที่บอกว่าไม่โอเคเจ็บดาร์กเพราะบางเกินยะเองเนี่ยขออนุมานสรุปเอาเองตามนี้นะครับว่าที่บอกว่าบางเกินไปเนี่ยเพราะว่าจัดตัวรุ่นเล็กรุ่นธรรมดาตัวนี้ไปคือถ้าน้ำหนักตัวเยอะเนี่ยแนะนำจัดเป็นรุ่นใหญ่ตัวนี้นะครับรุ่นอัปเกรดเพราะเบาะเขาเนี่ยจะหนาและนุ่มกว่านะครับอันนี้อาจจะทำให้พี่นั่งสบายขึ้นด้วยนะไซส์ธรรมดาตัวนี้นะครับจะรองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่30 กิโลจนถึง60 กิโลประมาณนั้นนะครับให้ประมาณนั้นถ้าเกิดมากกว่านั้นเนี่ยจัดไซส์ใหญ่แบบนี้ไปจะโอเคกว่าครับตัวนี้คือเก้าอี้รองปรับท่านั่งนะครับที่ออกแบบมาให้โค้งรองรับกับสรีระของหลังของเรานะครับแบบเนี้ยนั่งได้นานๆไม่มีปวดเลยครับเพราะว่าตัวพนักพิงของเขาเนี่ยจะดามเข้ากับรูปหลังของเราพอดีเลยแต่ย่าแนะนำเทคนิคนิดนึงนะครับก็คือเวลานั่งเนี่ยให้ตัวสะโพกเนี่ยชิดเข้าไปถึงข้างในตรงนี้นะครับบางคนเนี่ยนั่งสะโพกอยู่บริเวณนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่นะครับชิดไปเลยนั่งชิดไปเลยตรงนี้นะครับตัวพนักพิงตรงนี้จะดามหลังได้พอดีตามสรีระเราเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าขอให้ซื้อไปตรงขนาดตัวเนี่ยจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดครับพนักพิงนะครับรวมถึงเบาะรองนั่งเนี่ยเป็น memory foam อย่างดีเลยนั่งนานได้ไม่ร้อนไม่อับชื้นครับวัสดุดีเป็นพลาสติกซิลิโคนทนทานนั่งได้นานๆใช้ได้นานๆยาวๆกันไปเลยสนใจเก้าอี้ดีๆรองปรับท่านั่งแบบเนี้ยจิ้มไปเลยครับตรงนี้ตะกร้านี้ยะปักให้แล้วครับ